เออรั้วที่เดิมอ่ะ
เอาละของก้อนล่ะ
วิ่งก่อนก็ได้อ้วนวิ่งก่อนก็ได้วิ่งมัดไปตรงรั้วนะ
แล้วของก้อนอยู่ตรงไหน
เราโซนล่างไหนโซนล่างไปวิ่งกับอยู่กับพี่นู่น
โซนล่างเลยนะ
นั่นไงเฝ้าไฟพี่เห็นไหมตัวนั้นเต็มลำ
ไหน
นู่นน่ะไฟเต็มลำเลยนะเห็นไหม
สแกโพรงหนาวมากครับเอ๊ะสแกโพรงห่างจากนี้แค่จะไม่กี่กิโลเองเนาะ
นี่ไม่ได้เลย แถวนี้ไม่ได้เลย
เป็น
เตรียมแล้ว
อ่ามันจะมาเนาะมาทันเด้อมาทันมาทันมามามานี่ปิ้งปลารอแล้วนี่สถาน ปิ้งปลารอแล้วนี่
ได้วิ่งบนรั้ว
หลายตัวแล้วนี่อยู่บนนี้เนี่ย
ได้ได้ได้
อาหารเสริมรอบดึก
เออเออ
พร้อมแล้วสตาร์มา
มันไม่มีไฟ
เออยังไงก็ได้ยังไงก็ได้เพราะมันอยู่โซนบนแล้วมันไม่โดนใครหรอก
เลยเอาห่างๆ
โอ้ยยังไงก็ได้เดี๋ยวพี่กลับมากันที่ไปของครูตามมานี่ก่อน
ขึ้นก่อนตัวสำรอง
จะไปนะครับผม
ลงมาแล้วมีแล้วขึ้นเลย
ลงเนี่ยจะลงนี่มันไม่
ไปครับมาเด้อจะรอเด้อสะพานขึ้นปลารอดิ
ไอ้ตัวส้มเองมาเลยมาประกอบมา
มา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 
โอ้ยนี่
รออยู่นั่น
ไอ้ก๊อตมาด้วยมึง ตายไอ้ก๊อตนะมึง
มาจากห้วยราชที่มาเลยขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยห้วยราชไกลๆมายี่สิบกิโล
นี่นี่นี่ให้มันดูเลยสถานนี่นี่
นี่
ลูกพี่ก๊อต
จากบุรีรัมย์ไอ้จากห้วยราชมาขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยนะนี่ดู
ก๊อตกินข้าวอ่ะ
ว่าวสามเมตร
นี่ปลาหมอลง
ว่าวสามเมตรเบรกมอเตอร์ไซค์มาไม่ธรรมดานี่
เฮ้ยว่าได้ไปพร้อมกันว่ะ
ใจรัก มาด้วยใจ
จะวิ่งด้านบนนี่
วิ่งนู่นก่อนแล้วเอามาผูกนี่เพราะว่ามัน
นี่อ้วนไอ้อ้วนผูกฝั่งนี้
เออได้ไปกับมัน
อาจารย์สักดาผูกข้างบนนู่น
ครูตั้ม
เรียกมาไปเข้ามาจริงเด้อห้ามพูดเล่นๆจะรอ ผมรออยู่มันจะเอาขึ้นไงผมจะเอาจะไม่เอาขึ้นอย่างนี้ว่าผมพร้อมแล้วนี่ ตัวสำรองผมจะเอาขึ้นทีหลัง
ยังไงขึ้นตัวนี้ก่อนเลยยังไง
ไม่อาจารย์แล้วไม่ต้องกลัวมันโยกหรอก
ในในหางเองก่อน
ถ้ามีหัวเก๋งนี่สิบอันเหมาะเลยซื้อมาแล้วใส่ทุกคนเลยมองเห็น
ไม่ถ้าใส่ไฟมันเหมาะเลย
ไอ้นี่หัวเก๋งนี่ก็ชัดมองเห็น ว่าอาจารย์ถ้าถึงเช้าโทรเอานะอาจารย์
อันนี้อัดวิดีโอใช่ไหม
ครับ เอาไปลงช่องก่อน
อ๋อ ไปลงอยู่ช่องจอมนะครับผม
ช่องคลอดเลย
เอาแค่นี้ก่อนนะพี่น้อง การไลฟ์ครับเดี๋ยวจะไลฟ์
เฮ้ย คุณเติม
อัดคลิปไปอัดคลิป
เติมมาแล้ว
ครับผม
สูตรไหนวะ
ตามคลิปผมด้วยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูวิ่งว่าวตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวอาจารย์ตั้มวิ่งตัวนี้ก่อนนะสองตัวเดี๋ยวไป
ได้ได้พี่ ผม standby แล้ว
ปลาหมอ
เดี๋ยวดูไอ้
ประเภทครับ
อาจจะตับขึ้นหมดยังครับพอจะ
ยังผมเอาไปกองไว้ตรงเนินนู่น
เหมือนห้วยได้ไปกองไว้หาย
ห้วยได้มัน ติดต้นไม้นะมันได้ที่สูง
เจ๊มีไฟฉายไหม
ไม่ได้ถือมาเลยครับ
เจมอยู่ตัวเฮ้ยไปแบบอยู่แต่เจม
ช่องไฟฉายไหนไหม เอามาก่อนพี่เอาไว้ถ่ายวิดีโอแป๊บนึง
ตัวไฟของของนอกเลย เยอะกว่าวันนั่นเลยจานมัน
เยอะนะหัวไฟสวย
ผมขอหมดแล้วแต่เขาว่าเล่นได้เพราะว่ามันไม่ติดกองบิน ผมไม่ขอทางอำเภอเลยตอนจัด มีใบมีอะไร